หัวข้อที่สี่ ก็คือการเปลี่ยนฐานลอการิทึมความหมายของมันคือการเปลี่ยนฐานจากฐานหนึ่งไปเป็นอีกฐานหนึ่งอ่าคอนเซปต์คืออะไร ก็ ก็คือเปลี่ยนจาก log x ฐาน b อ่ะ เปลี่ยนให้เป็น log x ฐาน a ความหมายคือเอาง่ายๆ คืออันนี้ฐาน b ใช่ไหมอันนี้ฐาน a ก็เหมือนเหมือนกับว่าเปลี่ยนจาก b เป็น a อย่างเงี้ย เลขฐานคนละตัว วิธีการดีกว่า วิธีการก็คือฟอร์มฟอร์มตอนแรกมันเป็น log x ฐาน b เปลี่ยนให้เป็นตัวนี้ เปลี่ยนให้เป็นเศษส่วนแบบนี้ log x ฐาน a หารด้วย log b ฐาน a สังเกตดูว่า เฮ้ย มัน log ฐาน a เหมือนกัน แต่แค่เอามาหารกันนะครับ อ่ะเรามาดูวิธีการทำข้อนี้ เลื่อนขึ้น เลื่อนขึ้น โอเค วิธีทำ จะขึ้นบรรทัดไหนเป็นบรรทัดแรกครับ เพราะเราจะหาตัวนี้ถูกไหม
เราต้อง
log
ล็อกสอง
log สองจุดหนึ่ง log สองจุดหนึ่งเจ็ดฐานสามอ่ะ เขียนก่อนเลย ตัวนี้บรรทัดแรก log สองจุดหนึ่งเจ็ดฐานสาม อ่า เราก็เท่ากับเลย สังเกตดูนะครับว่า เฮ้ย เขียนเขียนให้เป็นเศษส่วน เหมือนจะใช้ฟอร์มนี้นะ ที่อยู่ในตารางที่ผมตีช่อง ดูนะ สองจุดหนึ่ง x ตัวนี้ x ตัวนี้นะ x ตัวนี้คือ สองจุดหนึ่ง อะไร เอาใหม่นะ อันนี้คือ log ใช่ไหม อันนี้ก็ log นะครับ เขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนนะครับ แล้วลองสังเกตดูว่า log สองจุดหนึ่ง สองจุดหนึ่ง สองจุดหนึ่งเจ็ด มันคือ log x อ่า แล้วก็ log สาม คือ log ฐาน log ฐาน b ตอนเราแทนค่านะครับ อันนี้ก็เป็น log อันนี้ก็เป็น log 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 นะครับ แล้ว x คืออะไร x ก็คือ สองจุดหนึ่ง อะไร
สองจุดหนึ่งเจ็ด
โอเค สองจุดหนึ่งเจ็ด นะครับ b คืออะไร b คือเลขสามนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นเลขสาม อ้าว a คืออะไร a คือ log ฐานสิบ โอเคไหม log ฐานสิบ ซึ่งเราไม่เขียน ถูกไหมครับ log ฐานสิบ log ฐานสิบ เพราะฉะนั้นได้ตามที่ต้องการแล้วนะครับ พอได้แล้วเราก็คำนวณค่าเลย อ่า อะไรเนี่ย log สองจุดหนึ่งเจ็ด จดให้มาเป็น ศูนย์จุดสามสาม หก ห้า อันนี้ก็หาร log สาม มีค่าเท่ากับ ศูนย์ จุด สี่ เจ็ด เจ็ด หนึ่ง อ้าว คราวนี้ คราวนี้ทำยังไง ถ้าอยากให้ง่ายเนาะเลื่อนตำแหน่งทศนิยมจะง่ายครับ
ศูนย์
อันนี้มันกี่ตำแหน่ง โอ้สี่ตำแหน่งเลยดูยากว่ะอันนี้ก็สี่ตำแหน่งดูยากว่ะ ทำให้เป็น อันนี้แนวทางผมนะ ทำให้เป็นสองตำแหน่ง ถ้าไม่ใช่เครื่องคิดเลขนะ ตัดปัง จากที่มันเป็น ศูนย์จุดสามสามหกห้า เปลี่ยนเป็น สามสิบ อะไร สามสิบ อะไร คิดมือนะนี่คิดมือนะเปลี่ยนเป็น สามสิบสามจุดหก อะไรครับ หกห้า อันนี้ตัด ไม่เอาละเปลี่ยนเป็น สี่สิบเจ็ด สี่สิบเจ็ด จุดเลย เจ็ดหนึ่งโอ้พอเป็นอย่างนี้ปุ๊บอ้าวเฮ้ย เราขอขออภัยนะตกเฟรม ตกเฟรมตกเฟรมโอเค โอเค สามสิบสามจุดหกห้า เขียนให้เป็นสองตำแหน่งเป็น สามสิบสามจุดหกห้า อีกตัวนี้ ศูนย์จุดสี่เจ็ดเจ็ดหนึ่ง เขียนให้เป็นสองตำแหน่งก็เป็น สี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดหนึ่ง คราวนี้ยังไม่พอครับ ทำให้เป็นค่าประมาณไปเลย เท่ากับ ปัดขึ้นเลย สามสิบสามจุดหก ปัดขึ้นเป็นสาม เป็นตัวเลขเดียวเลย
สามสี่
สามสี่ หาร เห็นไหม อันนี้ สี่สิบแปด เอ้ย ถ้ามี เคยมีคำถามไหมว่า ถ้า ถ้าอันนี้ สี่สิบ สี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดหนึ่ง เนาะ แล้วถ้าเกิดเป็น สี่สิบเจ็ด จุด สองห้า อย่างเงี้ย จะปัดให้เป็นเลขอะไร เออ จะง่ายกว่า นะ อ่า สามสิบสี่จุดสี่อะไรนะ สามสิบสี่จุดสี่อะไร สี่แปด เอ้ย หารสดๆ หรือว่าจะเอาแม่สองตัดก่อน
สองตัดก่อน
อ่า เอาสองตัดก็ได้ อ่ะ ช่วยกันตัดหน่อย สองอะไรได้สามสี่
สิบเจ็ด
ถูกต้องครับ ตัดสิบเจ็ด สองอะไรได้สี่แปด
ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่ อ้าว เรามาหาเลขกันดีกว่านะครับ สิบเจ็ด อยู่ข้างใน ยี่สิบสี่ อยู่ข้าง
นอก
นอก หารยาว รู้แน่ๆว่าตัวนี้จะต้องเป็นเลข
ศูนย์
ศูนย์ตรงเลขเจ็ด เจอนี้ใส่จุดนะครับ มันเกินไง อันนี้ก็ใส่เลข ศูนย์ อ่านว่าร้อยเจ็ดเลย ร้อยเจ็ดสิบ เอาท่องแม่ยี่สิบห้าดีกว่าเนาะ ยี่สิบห้า หนึ่ง ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า สอง ห้า สิบ ยี่สิบห้า สาม
เจ็ดสิบห้า
เจ็ดสิบห้า ยี่สิบห้า สี่
หนึ่งร้อย
ยี่สิบห้า ห้า
ร้อยยี่สิบห้า
ยี่สิบห้า หก
ร้อยห้าสิบ
จะเอายี่สิบห้าหกหรือยี่สิบห้าเจ็ดดี ยี่สิบห้าหกเนาะโอเค อ่ายี่สิบห้าคูณต้องยี่สิบอะไรนะ ยี่สิบสี่ใช่ไหมยี่สิบสี่คูณอะไร สี่หกยี่สิบสี่เกินไหมเนาะทดสองหกสองสิบสองทดสองเป็น ทดสองเป็น สิบสี่ เอ้ยคิดว่ายี่สิบสี่คูณเจ็ดจะเกินไหม จะเกินร้อยเจ็ดสิบไหม ยี่สิบสี่คูณเจ็ดจะเกินร้อยเจ็ดสิบไหม ไม่เกินอ่ะลองดู
เหลือเศษสอง
สี่เจ็ดยี่สิบแปด เจ็ดสองสิบสี่สิบห้า อ่าอย่างนี้เกินไหม
ไม่
ไม่เกินเอาเลยใส่เลข เจ็ดหนึ่งหก แปดลบกันเป็นเลข สองเติมศูนย์กี่ตัว หนึ่งดึงลงมา เฮ้ยเกินไหมเนี่ย เกินใส่เลขศูนย์คราวนี้เติมเลข ศูนย์ดึงศูนย์ลงมาเขาเรียกว่าสองอะไร สองร้อยอ้าว ยี่ห้าสี่ เฮ้ยยี่สี่คูณเจ็ดร้อยหกแปดเอาคูณอะไรดี
แปด
แปดเหรอ ยี่
สองร้อยลบแปดได้หนึ่งร้อย
สี่ สิบ
เก้าสิบสอง
อ่าสี่สี่แปดสามสอง แปดสองสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าหนึ่งเก้าสอง อ่ายี่สิบสี่คูณแปดได้หนึ่งเก้าสองไม่เกิน หนึ่งเก้าสอง อันนี้ลบกันได้แปดเติมศูนย์กี่ตัว หนึ่งดึงลงมา คราวนี้ยี่สิบสี่คูณอะไรห้ามเกินแปดสิบ ยี่สิบห้าสามเจ็ดสิบห้า ใช้เลข สามพอสี่ตำแหน่ง ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์แปดเลย สามเท่ากับ ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์แปดสามนี่คือคำตอบ เป็นค่าประมาณ นะครับ โอเคจบข้อที่สิบสาม